โอ้โห เตยหอมของน้าเล็กฮะ สวยงามมากๆเลยนะเนี่ย ไม่ว่าจะ แล้งขนาดไหนร้อนขนาดไหนเธอก็ยังสวยงามอยู่ เลี้ยงกันยังไง ปลูกกันยังไง เคยรู้หรือเปล่านะ นี่แหละมีแค่กอเดียวนี่ก็สามารถ เก็บกินได้ทั้งปีจริงๆฮะ ต้นเตยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามา ชมสวนของน้าเล็กนะ ไปชมสวนชาวบ้านเข้ามาเยอะแล้วดูว่าเอ๊ะปลูกอะไรบ้าง นะวันนี้พามาดูวิธีการปลูกต้นเตยฮะนะ เตยก็ถือว่าเป็น ไม้ที่สรรพคุณเนี่ยไม่ธรรมดาจริงฮะบำรุงหัวใจนะฮะ ลดกระหายคลายร้อนนะ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะประมาณนั้นนะ หลายคนก็จะ ชอบในตรงที่กลิ่นเขาหอมนะ กลิ่นหอมแล้วสามารถที่จะเอาไปในใช้กัน ย้อมสีอาหารนะ อย่างเราทำลอดช่องเนี่ยเห็นไหม ผสมเป็นสีเขียวสีเขียวของ ใบเตยนั่นแหละ หรือไปทำเป็น น้ำดื่มนะ น้ำใบเตยโอ้โหหน้าร้อนอย่างนี้นึกถึงใบเตยแล้ว กลิ่นหอมๆสุดยอดเลยฮะ ช่วยบำรุงหัวใจด้วย หรือว่า ใช้ในการผสมอาหารอย่างอื่นนะให้กลิ่นออกเป็นกลิ่นใบเตยเนี่ยน่าทานยิ่งขึ้นนะ หรือบางคนก็ เอาไปนึ่งใส่นึ่งข้าวว่างั้นเถอะ กลิ่นข้าวจะกลิ่นหอมหอมใบเตย สดชื่นฮะ นี่แหละ หรืองานหัตถการงานไอ้พวก สิ่งประดิษฐ์เนี่ย ก็ทำได้นะ ใบเตยเนี่ยไปสาน ทำ เป็นดอกกุหลาบเป็นอะไรที่ไว้ในห้องน้ำเนี่ย โอ้กลิ่นหอมอะ ชื่นใจ นะ หรือบางคนก็ทำเป็น ไอ้ พวงมาลัยไหว้พระนะมีฮะ น้าเล็กก็เคยไปถ่ายอยู่ เนี่ยแหละ ประโยชน์นี่เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าคนไทยไม่นิยมปลูกไม่รู้เป็นอะไร บอกว่าปลูกยากหรือไง นะ น้าเล็กก็เลยต้องมาปลูกให้ดูว่า มันปลูกง่ายๆนะ บางคนไม่มีที่ ไม่รู้จะปลูกตรงไหน มันชอบบรรยากาศชุ่มชื้นเหรอ เนี่ยน้าเล็กก็ปลูกใส่ เป็นกระถางพลาสติกนะ ที่เราเลิกใช้แล้วนะที่บอกว่าเราทิ้ง เห็นแล้วเราทุบทิ้งไม่ใช่เก็บไว้ฮะเก็บไว้ เอามาปลูก ผักพวกนี้ได้เลย ยิ่งแบบถ้ามันไม่รั่วนะ เราก็เจาะให้ น้ำขังไว้สักหน่อยสักประมาณสัก 2-3 นิ้วนะ ให้มันรั่วด้านบนๆหน่อยให้มันเก็บน้ำได้ ใส่ดินลงไปแล้วก็ปลูกนะฮะ มันก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ด้านล่างนะพอพวกนี้เนี่ยเขาชอบน้ำนะปลูกในน้ำยังได้เลย เนี่ยฮะ ก็สามารถที่จะ เก็บไป ใช้ได้ตลอดนะน้าเล็กปลูกไว้สองหน่อสองกอเนี่ย เดี๋ยวก็เต็มฮะนะ ต้นมันก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆถ้าเรา ตัดเก็บไปกินนะ ลูกชายน้าเล็กนี่ชอบมาก็ ใบเตยให้ ป้าตัดใบเตยให้ ก็เลยต้อง ปลูกไว้เลยดีกว่านะ เพราะปกติจะไปขอเทพมิตรอยู่ฝั่งนู้น นะ ริมคลอง มันเดินไกลนะ ก็ปลูกไว้ในสวนเป็นไม้ประดับไปเลย เนี่ย ง่ายๆฮะง่ายๆนะใครที่บอกว่าปลูกยากปลูกไว้หลังบ้านอะไรได้หมดเลยเนี่ย แสงรำไรก็ได้นะหรือแสงเต็มที่ก็ได้ นะไม่ต้องกังวล ขอให้ชุ่มชื้นนะ นี่แหละใบเตยฮะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ